กองบัญชาการกองทัพไทยมอบหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดชุมพร ที่สำนักงานเทศบาลตำบลท่ายางอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสำนักงานทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสาและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชุมพรจัดพิธีมอบหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์ในพื้นที่จังหวัดชุมพรซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยมีพลตรีชูศักดิ์ธีรากิจผู้อำนวยการสำนักงานทหารพัฒนาเป็นประธานพิธีมอบหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ฟ่อนและหญ้าหมักบรรจุถุงจำนวน สองร้อยห้าสิบ ถุงพร้อมยาเวชภัณฑ์ที่จำเป็นสำหรับปศุสัตว์แก่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอทุ่งตะโกและอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร นอกจากนี้ยังให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยหน่วยได้เคลื่อนย้ายปศุสัตว์โคจำนวน ยี่สิบ ตัวให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยในพื้นที่หมู่ หก ตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรด้วยค่ะ